แต่ตรงนี้ถ้าถ้าจัดไปก็น่าจะมันเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวรอมันจะอะไรอยู่ตัวนะตรงนี้มันก็อาจจะแบบเปิดเปิดมาแบบยังแบบไม่ได้อันนี้หน่อย
ตอนนี้มันยังชิมๆพี่ช่วงนี้
อีกสักพักมันใช่ชิมชิมกันแบบว่าเออ
เดี๋ยวมีแก๊งเพิ่มมาอีกสองสามแก๊งแน่นอนพี่ที่ไม่ใช่แก๊งของพี่เปา
ไม่ใช่เป่าไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่เซรีอ่ะ
ใช่ไหมอ่าถ้ามีอย่างนั้นโอเคเลย
มีแน่อีกสองแก๊งประมาณ
อืม
ยังไม่ตาย
ต่อยเป็นปีศาจเลยพี่
มีแต่คนจะเล่นอยู่เนี่ยแก๊งสีเขียวเพราะ
ใช่พี่
เออ
ว่า
นี่ผมจะโดนซื้อสูตรไหมเนี่ยหรือจะมีคนมาซื้อเรื่องผมไหมเนี่ย
ซื้อเขียวซื้อเมื่อกี้นึกว่าแก๊งคุยกับไอ้ล็อกอยู่
สูทดำเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ทำไมแก๊งเรามันตายสองคนเลยวะน่ะ
พี่หลอง ลุงตุลา
ยังไงล่ะแพ้ยับเยินขนาดนั้นนะบอสทิว
เดี๋ยวพี่มีอะไรโทรหาผมนะ พี่หลอง
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่เชน
อ่าครับพี่วิเชีย
พี่เทว
ทิวอยู่ไหนอ่ะ
รครับ
ประเทศ
อยู่โรงพยาบาลเจเจเจเคบวย
อ่าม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 าแลนขาวแลนขาวรอแลนขาว
เจเจคือบวยมาแล้วเนี่ย
แลนขาวเหรอโอเค
พูดให้ดีด้วยครับ
แก๊งแก๊งเจคือบวยหัวแดงๆเนี่ย
โอเค
พูดให้ดีด้วยครับพูดให้ดีด้วยครับมีครูดาวแล้วจะพูดอะไรก็ได้เหรอ
ว่าไง
เจเคบวยไงฮะ ป่ะเจอขอบที่แลนขาวหน่อย
เจเคบวยต้องหัวเคียวด้วยไหมเนี่ย
นั่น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 เดี๋ยวเขาเปิดนะเดี๋ยวเขาเปิดเอ้ยเอ้ย
ไม่ไงมาละ
ยังไงล่ะคุณทิวบอสทิว
เออโทรหาพี่ทิวพอดีเลย
ฮะ
พี่ทิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าบอกแล้วคุณไม่เหมาะกับสีดำผมบอกแล้ว
ไม่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ
ฮะ
ผมไม่เปลี่ยน
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณจะโดนผมย้ำอีกรอบนะ
คือยังไม่เปลี่ยนมันยังไม่เสร็จนะ เออ
ผมให้
ฮะ
เป็นไงล่ะ
เออ
ผมให้เวลาคุณสามวัน
โอ้โห
ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน
สามวันเหรอ
ฝั่งที่มี story เขายังไม่ให้เวลาเลย
ซ้ำแน่
เออฝั่งนู้นยังไม่ให้เวลาเลย
ที่ไม่มี story ให้เวลา งงไปหมด
เห็นบอกแล้วสีดำมันต้องมีสีเดียวในเมืองมันจะมาสองสี
นี่มีกี่คนตอนเนี้ย เจ เจ เค บี เนี่ย
สิบสามล้นสล็อต
อืมเดี๋ยวนะขอนึกก่อนวันนี้ว่าจะทำอะไรไม่เอาดีกว่าวันนี้ไม่ตีละเหนื่อย
คุณจะตีกับใคร
วันนี้
ไม่ไม่ไม่
คุณจบแล้วคุณตีกับใคร
ไม่จะไปจะไปซัดเมื่อวันก่อนสนุกดีไงที่ไปซัดที่เทรนนิ่งอะไรนะ
วอร์โซนพี่
ดอโซน
เออ
ผมซัดกับแก๊งคุณมาแล้ว
ใครล้มก็รู้อยู่
ชนะ
อ่า
แล้วไงโปรเจกต์ต่อไปคุณคืออะไรในเมื่อคุณพ่ายแพ้กับกันแล้วเรื่องสีไปแล้ว
อันนั้นเราเป็นประสบการณ์เรายังไม่ได้เตรียมตัว
อืมอ่า
ว่าเฮ้ยมันต้องมีเป็นโรแมนเดตอะไรขนาดนั้น
ผมยื่นข้อเสนอให้คุณไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว คุณมอง
ข้อเสนอคุณมัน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 เป็นข้อเสนวยอ่ะมันไม่ใช่ข้อเสนอเข้าใจเปล่าฮะมันข้อเสนวยมันคุณให้ผมคืนคูณสองบ้างเอ่ยคุณจะให้ผมเอารถไปจำนำบ้างเอ่ย
ความหวังดีของผม
มัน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 
มันคือวิถีแก๊งถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็นี่ไงความพ่ายแพ้ของคุณ
ก็นั่นไงก็นี่ไงผมรับไม่ได้ไง
คุณรับคุณรับสิ่งนี้ไม่ได้คุณก็จะต้องได้รับความพ่ายแพ้ไงคุณทิว คุณก็เลยได้รับความพ่ายแพ้ ของคุณอยู่ตรงนี้ไง
มันคือประสบการณ์
อ่าก็บอกแล้วถ้าคุณจะมาใช้สีดำมันใจคุณต้องแข็งพอ เอ็ม ซี ก็ใจอ่อนให้เขาไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ให้เขาไปซื้อคงซื้อของ
เออ มันแล้ว M เอ็ม ซี สีสีดำป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะอย่าง เอ็ม ซี ชุดหนังเนาะ
เอ็ม ซี ใช่ เอ็ม ซี ไม่เกี่ยว
เอ็ม ซี ข้างๆผมเนี่ยครับคนแรกเลย
นี่คือเป็นสีสี ไม่ใช่สีดำเนาะ
อย่าใจดีต่อโลกให้มากใจดีให้เขาไปซื้อ painkiller ให้เขาไปซื้อ bandage เพื่อมาเล่นน่ะคุณ นี่มันคือโลกแห่งความจริง
ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง
นี่มันคือโลกแห่งความจริง คุณรอดูผลลัพธ์ที่คุณเปิดโอกาสให้เขาไปซื้อ bandage นะ เอ็ม ซี
เฮ้ยโหผู้หญิง
ทำไมพี่ทิว
หายากมาก
ครับ
หายากมาก
แก๊งพี่ทิวก็มีคนนึงนะผู้หญิง
มีสองคนนะของผมอ่ะ
มีสองคนแล้วอ๋อ แต่ไอไอล็อกเก็ตนี่มันมีหำนะจริง
อ้าว ไอ้ล็อก
พี่ทอม
พี่ทิวอาจจะยังไม่รู้
แล้วความจริงเปิดเผย
จริงนะ พี่ทิวอาจจะยังไม่รู้
รวมพวกมึงนี่แหละ
อย่าให้ล็อกต้องจุบมั่วนะนานทีนะโทษทีนะ
เอาสักทีเอาสักทีเอาสักที
ปีเดือนละครั้งเท่านั้นเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งครั้งที่แล้วละลายหมดนะบอกเลยละลายหมดนะเออ
นี่ของแรงยิ่งกว่าเบนเดจอีกนะ
ไม่เดจะหาง่ายกว่าใช่ไหมพี่
โก้ใหม่สภาเหรอ
โดนทีล้มล้มเป็นกลุ่ม
โก้สภาสวยไหมเห็นยัง
ส
ภาครับ
ทีดี
ครับ ดีที
อ๋อ
แต่แล้วแผนคุณต่อไปคุณจะฟื้นฟูแก๊งไงคุณดิว
ฟาร์มสิครับถามแปลกๆคุณจะ
นี่ถามคุณหลองสิคุณถามอะไรผมฮะ
ประเมินประเมินให้ผมแบบให้ผมรู้เลยดิแบบผมจะได้รู้ว่าแบบเวลาผมผมจะต้องใช้เท่าไหร่ความเสียหายของโอเคโนะตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่
ผมไม่ได้ใช้ของอะไรกันเยอะ
ไม่ได้ใช้ของ
ไม่ไม่ได้เสียอะไรเลย
ไม่ต่อให้ไม่ใช่ของมันก็ต้องโดนการนอนเตียงการโดนตำรวจจับ
คำนวณเท่าไหร่พี่หลองมาเท่าไหร่
ประมาณแสนสามพี่
แสน
จริงเหรอ
ไม่ข้ามสองแสน
เราโดนมาแสนสามเหรอ
ใช่พี่สองวันก็หมดแล้ว
happy นะก็โอเค
แต่ว่าถ้าเราโดนไอ้ห้านั้นด้วยก็กลายเป็นแสนแปดถูกไหมฮะเราต้องคำนวณว่าเราโดนด้วย
ใช่
ผมว่าฝั่งนู้นนะหมดเยอะกว่าผม
ฝั่งนู้นหมดประมาณสองแสนกว่า
เขาเขาเขาเวฟให้ เขายกให้
สุดท้ายแล้วอ่ะเขาได้สีดำไปครอบครองไง
ก็เดี๋ยวรอ เจ เค บี ไปเปิดไงครับ
ก็ไม่เป็นปัญหา
เขายังไม่ได้ไปครอบครองเขายังไม่ได้ให้ผมเปลี่ยน
เขาไม่เปลี่ยน
เขาไม่ให้เขาไม่
เขาจะให้ผมไปตีกับคุณไง ไอ้เหลือง
อ๋อนี่เขาเหลี่ยมขนาดนี้เลย
เขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยม
เขาอยากเล่นวิธี
พอลูกก็เจอกันนี้ใช่
เดี๋ยวจัดให้ครับ
เออ
อยากเล่นวิธีนี้เหรอ
เออเอาไอ้ล็อกง่วงแล้ว เฮ้ยนี่แก๊งเราอยู่แค่นี้ป่ะเนี่ย ผมว่าเราไปสันทนาการอะไรสักหน่อยดีกว่าวะแม่ง ผ่อนคลายหน่อยดีกว่าวะใช่ไหมทุกคน
ได้ครับ
อยู่นู่นมันทำไมอ่ะ
ไทยแบบไปไปไปโดดสะพานอะไรกันหน่อยไหมล่ะไปไหมเคยไหมไปไหมเอาไหม
ตุยตุยอย่างเดียว
เออ
ทางนู้น
โอ้โหตอนนี้กูก็ไอ้นี่เหมือนกันนะตอนแรกวันก่อนที่มาถึงตรงต่อยเสร็จมาถึงนี่ต่อยตรงนี้ต่อยโอ้โห
อยากผ่อนคลายเหรออยากผ่อนคลายรู้สึกอยาก
เออรู้สึกแบบโดดโดดสะพานกันหน่อยดีกว่าเอาเอาไหมล่ะมาไหมเจ
ไปดิ
เค บี ไปด้วยไหม
ไปดิเดี๋ยวสภาไปด้วยเดี๋ยวสภาไปด้วย
เออไปไปไปไอ เออสภาไปก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นนะเพราะว่าหมอค่อนข้างน้อยอยู่เออใช่ใช่
มันก็
อืม
สนุกสนุกมันอีก feel นึงมันอีก feel นึง
ใช่ใช่อีก feel หนึ่งอีก feel หนึ่ง แต่ตรงนี้ถ้าถ้าจัดไปก็น่าจะมันเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวรอมันจะอะไรอยู่ตัวนะตรงนี้มันก็อาจจะแบบเปิดเปิดมาแบบยังแบบไม่ได้อันนี้หน่อย อีกสักพักมันใช่ชิมชิมกันแบบว่าเออ
เดี๋ยวมีแก๊งเพิ่มมาอีกสองสามแก๊งแน่นอนพี่ที่ไม่ใช่แก๊งของพี่เปา
ไม่ใช่เปาไม่ใช่ใช่ไหมอ่าถ้ามีอย่างนั้นโอเคเลย
มีแน่อีกสองแก๊งประมาณ เขาพร้อมเลยเขาก็หาคนอยู่คน
เห็นแล้วครับคุณ อืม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 ตอนนี้เดี๋ยวนะตอนตอนนี้มันประมาณกี่กี่คนนะ ทั้งหมดตอนนี้แปดสิบเจ็ดเฮ้ย เยอะเนี่ย
peak time ก็ร้อยพี่
อืมแปดสิบเจ็ด peak ก็คือร้อยใช่ป่ะตอนนี้ครับ
ได้ครับ
อ่า ก็มีแต่ว่าจริงๆมันก็ต้องมีประชาชนด้วยอ่ะนะแก๊งสิบยี่สิบตอนนี้ตอนนี้สี่แก๊งใช่ป่ะสี่หรือห้า
ตีไปสี่สิบคือครึ่งครึ่งไป
ตอนนี้สี่สิบแล้วเดี๋ยวถ้ามีขึ้นอีกสองแล้วถ้าไอ้เปาไอ้โตอีก เป็นอีกสี่
ตีไปเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่ แก๊งเยอะชิบหาย
เจ็ดสิบอีกสามสิบก็คือหน่วยงานแล้ว
เออว่ะหมดแล้วเมืองแห่งแก๊งไม่มีประชาชน
มีปรับปลายที่มีปรับปลายที่แบบสลับออน
โอเคเออว่ะ หน่วยงานอีกนี่ว่ะหมดแล้ว เพื่อนๆนะครับทุกคนซึดสวยไหม อ่า
รอรอ
เอ้ยเดี๋ยวชวนในบะมาด้วยดีกว่าว่าวันไหน
บะเขาลืมผมไปแล้ว
นานตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้เจอเลยอ่ะ
ออก
หมายถึง
เขาออกแล้วพี่
ไอ้แฝดพี่นะเออเอาให้มันอินโลหน่อยเออแฝดพี่ได้เจอเออออกไปแล้ว
คุณหมอครับ
แต่ผมก็ผมก็ติด
เออ
อ้าวเขาเป็นเพื่อนล็อกเก็ตเหรอ
ว่าจะเข้ามาช่วยฟาร์มมันก็โอ้
อืมไม่เป็นไรพี่ทิว
ขอช่องล็อกค่ะ
มี fam time อาทิตย์ละสองวันครับ
โอเคครับ fam time อาทิตย์ละสองวันกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่หลอง
อ่าน่าจะ สามทุ่มไปอ่ะพี่ทิว
โอเค
แต่ว่าทำดอกไม้ส่งหมอได้อยู่แล้ว เต็มรถเต็มตัวคนเดียวสามพัน
มีดอกไม้ส่งหมอด้วยเหรอ
ใช่ครับหมอไปทำยา
หมอรับดอกไม้พี่
เช็ดเคมีทั้งกล้วยมีทั้งดอกไม้ เดี๋ยวนะ
เอาดอกไม้ไปจีบหมอนะพี่
<laughs> ล็อก มีคนถามช่องล็อกอ่ะ ไม่ได้ตีมใช่ไหมมีป่ะล็อก
stream อยู่ค่ะ
ขอช่องล็อกหน่อย
เออ
ช่องอะไรช่องอะไร
บอกให้ stream ตั้งนานแล้วเพิ่งเพิ่งจะ
เอออ่าบอกมาบอกมา
ค่ายม่วงครับ
คายม่วง ชื่อว่าวันก่อนถามแล้วรอบหนึ่งที่ว่า ที่ชื่อยากๆอ่ะ
ไม่ยาก V I E W แล้วก็ T M Z ครับ
V A E W View V E W View แล้วก็ underscore
V I E W ครับ
V I E W
แล้วก็ T M Z ครับ
T M Z View T M Z อ่านี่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 ค่ายม่วง โอเค มีคนบอกแล้ว ผู้บริการโต๊ะจีนมา คุณทิวเมื่อกี้ขอบคุณคุณทิวบอกว่าต้อง record <laughs> คุณแลนเดี๋ยวไปโดดสะพานอ่ะ ผ่อนคลายก่อนวะ เออ เดี๋ยวพาน้องๆไปด้วย เนี่ย มันก็จะได้แบบเออ
ขอไม่ไปหรอ
สามัคคี ขอบไม่ไหวแล้วมั้งดูทรงแล้วอ่ะ
เอ้ยคุณทิว
ครับผม
เราอยู่ไหนพี่
เออได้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 
อ๋อคุณเปามา
เดี๋ยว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 รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง
ใครเปิดรถหน่อยเปิดรถหน่อยรถใครเนี่ยเปิดรถหน่อยรถหน่อย
เดี๋ยวนะ มึงมึงอย่ามาไปด้วยกันเหมือนเมืองนู้นไม่ได้นะเนี่ยจะมาจะมาจะมานั่งด้วยกันอย่างงี้ทุกเมืองไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็เออเอาเอาเออน่ะผ่อนคลายน่ะอุ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งครับครับไอ้เหี้ยลืมทุกทีเลย
ไม่รัดเข็มขัด
ลืมทุกที
ต่อโลกนะนี่คือโลกมากเลยนะ
โอเคเฮ้ยได้ข่าวคุณวิเชียรบอกว่าจะมีแก๊งมาอีกสองแก๊ง
อ่าชื่ออะไรว่าเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย
เราสามารถคุยกันตามภาษาบอสได้ไหม
ไม่ได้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 ไหมเราคุยกันบอสนะมันจะมีเมืองมาอีกสองสองสองแก๊งสีดำอีก
แล้วคุณจะใจดีกับเขาหรือว่าคุณจะ
ผมจะมอบอำนาจการใจร้ายให้กับคุณฉลองเพราะผมค่อนข้างลำบากถ้าผมมาใจร้ายตรงนี้อีกผมปวดหัวตายห่าผมบอกเลยผมว่า
ตรงนี้ทำไมล่ะทำไมคุณแบบเอ้ยคุณเป็นถึงขั้นหัวหน้าแก๊งทุกคนต่างเรียกคุณว่าบอสทิว
ผมไม่ให้เขาเรียกผมไม่ให้เขาเรียกผมทิวเฉย
ๆเขาเรียกคุณว่าบอสทิวกันแล้ว
โอ้ผมว่าเขาเรียกบางทีเขาเรียกนายด้วยผมบอกว่าเกินไปนายนี่หนักแล้วนายนี่นายนี่ยิ่งหนักเลย
นี่ดีกว่า
นี่
เราคุยกับเขาดีกว่า
เราดีกว่า
เราคุยกับเขาคนนี้ดีกว่า
สวัสดีครับ
ข่าวว่าเขากำลังจะขึ้นเป็นอำนาจคือเขากำลังจะขึ้นเป็นบอสเราจะรับน้องใหม่เขาหน่อยไหมล่ะบอสทิว
เดี๋ยวจะพาพาพาแก๊งไปโดดน้ำก่อนแหละเดี๋ยวก็รอกันนะ
โดดน้ำโดดอะไรอ่ะ
โดดสะพานนะคุณสนใจไหมล่ะคุณเปา
โอ้ยน่าเบื่อ
นะมันไม่มันไม่มีเบื่อไปกว่านี้อีกแล้วผมบอกเลยที่ผมผ่านมาเนี่ย
กูก็เบื่อ
ไม่เบื่อนี่แล้วเข้าใจไหมโอ้
ดีกว่าว่าเขาจะมาขึ้นเป็นน้องใหม่ของเรา เราจะรับน้องเขายังไงดีอะ วาทิว
เล็งสีอะไรไว้ครับเนี่ยคุณเปา
เนี่ยเลงไอ้ตัวขับรถเนี่ยแค่นั้นเลย
อันนี้เขาเล็งทั้งเมืองตรงเนี้ย
เอาไงหนึ่งหนึ่งกับผมซะก่อนปะล่ะ
ผมจะขยี้
หนึ่งหนึ่งกับกูก่อนดีกว่าเอาเงี้ย
เออเออเออ
อยากลองต่อยหนึ่งหนึ่ง
แซลมอนขอบคุณมากเลยคุณเซิร์ฟ
โอ้ยอย่าใช้คำว่ารถตัว
เฮ้ยคุณมีแก๊งก่อนคุณค่อยมาพูดกับผม
มึงจำคำนี้ไว้นะ แล้วถ้าเกิดวันนั้นมึงไม่หนึ่งหนึ่งกับกูนะ เดี๋ยวรู้เรื่อง
คุณขึ้นแก๊งมาก่อนคุณขึ้นแก๊งมาก่อนดีกว่าอันนี้
เดี๋ยวพอกูขึ้นแก๊งปุ๊บมึงก็บอกว่าผมไม่ลดตัวไม่เล่นกับแก๊งกระจอกหรอกครับเนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็พูดอย่างนี้
เออ
โอ้คิดว่ากูไม่รู้เหรอเอาตรง
คุณไปรวบรวมสมาชิกคุณให้ได้ก่อนดีกว่าคุณ
คำพูดมึงมันมีตลอดไอ้เหี้ย
คุณไปรวบรวมสมาชิกคุณให้ได้ก่อนเนี่ยสภาอยู่เนี่ยคุณขึ้นเลยไหมได้ข่าวว่าแซ่ลีเขาจะขึ้นแล้วนะคุณยังไม่กระดิกไปถึงไหนเลยนะ
ลำบาก
ไอ้แซ่ลีได้ข่าวว่าสภาอัปเดตแซ่ลีหน่อยดิว่ามันยังไงบ้างวะแซ่ลีเนี่ย
แต่ลีเขาหาคนอยู่อ่ะ
ว่าไง
อ่า
ถ้าลีเขาหาคนอ่ะเขาเขาโพสต์หาคนตลอด แต่ยังไม่ได้ขึ้นนะพี่รออยู่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
หรือไงหรือคุณเปามาขึ้นกับผมไปเลยจบๆแล้วตีเหลืองอ่ะช่างแม่งเถอะ
ไม่ ผมจะตีมันไอ้เหี้ยทรงเก่าดูดูดูใส่หมวกนี่สภาอยู่เกรงใจสภาแค่นั้นแหละ
สภาก็มันไม่ต้องห่วง
หาว่ามาซิว่าประชาชนทำร้ายสภาโดนเลยนะ
เบาๆเองห้าหมื่น
ทำร้ายแก๊งดิไม่ได้ทำร้ายสภา
นั่นแหละแก๊งก็เป็นเจ้าหน้าที่สภา
เอาเหรอ
สมาชิกสภา
อ๋อ
มันมีเคสแล้วเมื่อคืน
เอามีแล้ว
ห้าหมื่นเบา
ยังไงอะท้าหนึ่งหนึ่งก็ไม่เอาบอกให้ไปขึ้นแก๊งมาก่อนคืออะไรก็ไม่รู้โอเคแล้วว่าไงอะ
อยากเล่น
ผมรออยู่เนี่ยรอแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากมีอะไรมากมายเพราะผมผมค่อนข้างล้าน่ะ <laughs> ผมไม่อยากมีอะไรมากมาย
แล้วที่จะไปไหนกันเนี่ย
จะไปโดดน้ำ
โดดน้ำเหรอ
อืม นี่ไง มี J อ้าว เจ เค บี ไปไหนหมดแล้ว
ๆไม่ไม่ใช่ห้าหมื่นดิแสนหนึ่งโทษที
ไอ้วอร์โซนฮะ
แก๊งผมก็ต้องไปทำงงทำงานกัน
เอาไงอย่า
ผมโทรตามแป๊บเดียวไอ้พี่พี่ทิวเอา เจ เค บี มาโดดน้ำด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมโทรตามแป๊บเดียว
เออ เออ
แก๊งมีอำนาจมากกว่ากูแล้วตอนนี้
เออ
บอสเดี๋ยวเฮียบอสบอสเดี๋ยวแบบไม่มีเอ้ยจบแล้วหมดแล้ว
ปล่อยให้เด็กๆไปทำงาน
ใครไปบ้างอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือบอลคนเดียว
คุณเปานี่หน่อยดิ
ที่เหลือไปโดดน้
คุณเปาสนใจไหมถ้าแบบว่าตอนเราชวนเราชวน เจ เค บี ไปแล้วเราผลักแม่งตกสะพานได้ไหมโอ้ไม่ได้อีกคุณไม่ได้นี่หว่าเชี่ย
แต่ถ้าเกิดไม่มีใครเห็นก็ได้นะ
แบบทำเป็นชวนเขาตอนเดินขึ้นเขียวๆหรือผลักเขาเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วนะตัวที
ใช่
ฮะได้ใช่ป่ะ
เอาเอาคามาโชมาก่อน
เออคามาโชก็ได้
ลองฟาร์มฟาร์มดู
เออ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 